ยังคอยที่ซอยเดิม บ้านศาลาดินฮะวันนี้มาอัปเดตซะหน่อยฮะ เอ่อนี่เป็นป้ายข้างหน้าฮะ เรียกว่าเป็น signature ได้ไหมเออเป็นจุดเช็คอินแล้วกันนะครับจุดนี้ ป้ายบ้านศาลาดิน ถ้า signature ก็น่าจะหมายถึงสะพานตรงนู้นนะฮะถ้าพูดถึง signature ของศาลาดิน สะพานข้ามคลองฮะเชื่อมสองฝั่ง ฝั่งฝั่งคลองมหาสวัสดิ์ฝั่งนี้คือ หมู่สามบ้านศาลาดินตำบลมหาสวัสดิ์ ทางฝั่งนู้นน่าจะเป็นหมู่สี่ ทางอีกฝั่งหนึ่ง มีฐานเรียนรู้ด้วยฮะตรงนี้คือฐานพลังงานแสงอาทิตย์ พวงคราม พวงคราม ต้นพวงคราม ดอกไม้หน้าแล้งมันก็จะแจ่มแจ่มจัดจัดชัดชัด ตรงนี้น่าจะเย็นดีครับ เราทำเป็นม่านน้ำตกไว้ น่าจะเย็น welcome ป้าย welcome อยู่ตรงนี้ ฐานนั้นเป็นห้องน้ำ บรรยากาศตลาด
คนที่เขาเป็นเด็กๆเขาไม่ค่อยมาบ่อย
ขอไอติม
บ้านบอกแกไปขายฝรั่งก็ขายหมดแกก็กลับบ้านได้เลย ติดนี่ติด
ไอติมสองถ้วยครับ
ติดไข่อยู่เนี่ยเลย
ไหนครับ
ได้ค่าข้าว ได้ค่าข้าว ได้ยังนี่ไง
ห้าร้อยได้ไหม
มาใบเดียว
เรือแพ
อืมเข้ากับบรรยากาศเลยเรือนแพติดต่อลงเรือที่นี่ ยังมีล่องเรือชมสวนอยู่ ล่องเรือชมสวนก็ยังชมได้อยู่นะครับ นอกจากล่องเรือชมสวนแล้วชุมชนบ้านศาลาดินนี่มีบริการนั่งรถอีแต๊กด้วย ชมสวน ชมนาบัว ชมสวนกล้วยไม้
พี่ทำไมไม่ลงไปร้องเพลง
อุ้ยลองไม่เป็น
อ้าว
<laughs>
นึกว่าจะเป็นคนเสียงดี
อ๋อด้วยว่าเสียงนี้เสียงไม่ดีฮะ อันนี้อันนี้คือมีตัดผมด้วยเหรอฮะ
มีมีตัดผมปะเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ถามดูเฉย
นี่นี่จะจะจะตัดไหมคะ
อ๋อ
แกเป็นช่างฝีมือดีนะ
เป็นช่างตัดอยู่ที่ไหนฮะ
ช่างตัดอยู่ที่หมู่บ้านย่าทรมีแต่คนมาหา เขาไม่ไปที่อื่น
อ๋อ อ่าอ่าแล้วมาบริการตัดผมนี่ที่นี่ทำไมฮะทำไม
ก็
วันหยุด
บริการตัดผมก็เขาก็ให้ทีละยี่สิบบาทสามสิบบาทเขาก็ให้ไป
อ๋อ
แต่ก็ไม่อยากอยู่เฉย
เออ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 
อยู่ที่ร้านก็ไม่มีก็มาเปิดหมวกตัดผมอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มันดีวันหยุด
จ้าจ้า
อืม
ดี
เปิดหมวกตัดผม
ก็พากันมาอย่างเงี้ย
สนุกสนุก
จ้า
สนุกสนาน คุณลุงเขาโอ้สวรรค์ในเรือนแพอยู่ <laughs> กลับมาที่ไอติมยังมีนะ ขอไอติมถ้วยหนึ่งครับ ถ้วยเท่าไหร่จ๊ะ ถ้วยละยี่สิบ ยี่สิบไอติมถ้วยละยี่สิบ สวัสดีเที่ยงวันหยุด <laughs> อันนี้วันเสาร์ฮะ ก็มาอยู่ที่เดิมที่คุ้นเคยฮะตลาดน้ำศาลาดิน ตลาดน้ำศาลาดิน ฟังเพลงเพราะๆจากดีเจแล้วก็ นักร้องมือทอง มียูทูบเบอร์มือทองด้วย <laughs> ยูทูบเบอร์แบบบ้านๆฮะตลาดบ้านๆเรา แบบบ้านๆดูแบบบ้านๆนานแล้วไม่ได้มาฮะ อัปเดตหน่อย ตลาดน้ำศาลาดินฮะ ยังรอคุณอยู่ บริเวณตลาดยังเหลือไม่เยอะแล้ว
ใคร จะชิงของใคร ใครยอม
นักร้องสุดมาก
อดออม ไม่ยอมขายให้ใคร รักของใครของใคร
แม่ค้าก็น่าจะคึกคักเหมือนเดิม
ของใครใครก็
<laughs>
คนรัก ดวงใจ ใคร จะยอมยกไป ให้ใคร รักใคร ก็ใคร
นะครับ คุณลุง <laughs> คุณลุงนะฮะวันนี้วันหยุดนะครับคุณลุงเขาก็ มาหาเพื่อนนะ <laughs> ยินดีต้อนรับก็ยินดีต้อนรับทุกคนอุ้ยมีคุณป้าด้วยนะ <laughs> ใครจะร้องเพลงก็ได้นะครับใครจะมาร้องเพลงก็ได้เฮ้ยมีนักร้องกิตติมศักดิ์ นี่มาไกลครับลุงเมื่อกี้บอกมาจากสายสี่ <laughs> มาไกลมาก ผมมาจากนครปฐมนี่ไม่ไกล <laughs> ฟัง เออ ฟังนักร้องกิตติมศักดิ์ดีกว่า เออเออเออ นี่คุณลุงนักร้องเราคนนี้นะเดี๋ยวจะไปประจำการนะเตรียมตัวอยู่
อำเภอตำบล ไม่รู้กี่หนที่ทำให้เขา ประกวด ได้เป็นเวทีที่หนึ่งทุกปีชนะ รวดทุกเวทีที่เขาประกวดมีประกวดโชว์ไว้ มากมาย พบครั้งแรก
มารอแอบรอตั้งนานวันนี้ได้ร้องแน่
หันแต่เธอ ยกเพราะเธอ
เพลงนี้เพลงแรกต้องวอร์มเสียงก่อนเสียงยังไม่อยู่ตัว
อาจเป็น
อ่าใช่ใช่แล้วต้องอีกเพลงต้องอีกเพลงและอีกเพลงนะฮะ
ผู้ชายเป็นต้นไม้ ยอมจำนำเธอ
บรรยากาศดีฮะ บรรยากาศดีดนตรีไพเราะ อาหารอร่อย อาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะ อ่ะวันหยุด ก็เชิญนะฮะ นั่งฟังเพลงทานอาหารอยู่ตลาดริมน้ำเป็นเพื่อนกันนะครับ ตลาดน้ำศาลาดินยังคอยอยู่ที่เก่าครับไม่ได้ย้ายไปไหนเลย
เที่ยวพลันลงมันในเมื่อ
เนื้อ นักร้องกิตติมศักดิ์เสียงดีนะฮะ โต๊ะนั้น วี ไอ พี ฮะ วันนี้ถือโอกาสมาดูงานไว้ก่อนเกษียณ ตลาดน้ำนั่งชิวหายากครับ หายาก สิ่งอำนวยความสะดวกก็เยอะ
ริมฝั่งวังน้ำคำลงคงมี แสงจันทร์ คืนหนึ่งคืนนั้นพบกันน้องเอ๋ยสองคน เมืองเหนืออนงนั้นคงมีมนต์ เป่าหัวใจเสียจน คนหายไฟฝัน แอวสาวตะวันอ่อนลำคำ จนสูญลอยคล้อยต่ำสายันยินยำทุกวัน แล้วจะไหน จะให้ลืมนั้น แม้นไกลนะใจเที่ยวพลันลงมันในเมื่อ เนื้อเอ๋ย
ที่เคยเอาใจ งานดอกไม่มี มา กับปัญญาลูก
สาวจีนก็มา
น้องได้แต่ยืนคิดตาทำกลัวเงินเป็นยา หากมีจะทา ที่รักก็กลัวเมียน้อยใจ
เพื่อนๆเราเยอะนะมาจากหลายที่เขามาทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น ตลาดนี้ก็นอกจากต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ต้อนรับคณะดูงานเยอะครับมีจากหลายที่มากมาย ผู้นำชุมชนที่นี่ก็เข้มแข็งครับ ทีมงานของกำนันเองผู้ช่วยสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือไม่ก็สมาชิกอบต ในเขตพื้นที่ตำบลมหาสวัสดิ์ ทำงานเข้มแข็ง ฟัง entertain เราก็ไม่หยุด <laughs> เรายัง entertain ตลอด เราพยายามจะ entertain นะฮะ ใครจะสนุกหรือไม่สนุกไม่เป็นไร เราได้ทำงานของเราฮะ ได้ทำหน้าที่แบบว่าเต็มที่เต็มที่ ขอให้สนุก ขอให้สนุกฮะ คนที่มาเที่ยวก็ขอให้สนุก คนที่มาทานก็ขอให้อิ่ม คนที่ทุกข์ก็ขอให้มีความสุข
เห็นเจ้าแทนข้า อุตส่าห์ได้เป็นหง เสริมแสงลายลง ส่งถึงสาปักษา